สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ก็อยู่กับ LOOKPONG นะคะ ในช่วงเป็นไปได้สุดๆค่ะแหมเมื่อสักครู่นี้ LOOKPONG ทานซาลาเปานะคะ ก็รู้สึกว่า ทำไมซาลาเปาถึงจะมีแบบแค่แบบเดียวเองกลมๆสีขาว เป็นขาวอวบๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีแบบอื่นที่เป็นการ์ตูนเหมือนการ์ตูนที่ LOOKPONG ดูเมื่อสักครู่นะคะ หรือว่าเป็นแบบแฟนซีเลยเหรอ สงสัยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไป search หาข้อมูลหน่อยดีกว่าว่ามีหรือเปล่านะคะ ว้าวเจอแล้วค่ะคุณผู้ชม สุชาดาซาลาเปาแฟนซีน่ารักน่าทานมากๆเลยค่ะ ที่นี่นอกจากจะรับทำซาลาเปาแล้ว คุณต้องเจ้าของร้านยังเปิดสอนให้กับผู้ที่สนใจเรียนอีกด้วยนะคะ ข้อมูลดีๆอย่างนี้ต้องขอบคุณ Ultra High Speed Internet สิบถึงสองร้อย เมกจาก True Online ที่ช่วยให้ LOOKPONG หาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วสะดวกและง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ LOOKPONG ขอตัวไปเรียนทำซาลาเปาแฟนซีกับพี่สุชาดาก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ต้องนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องแนะนำคุณผู้ชมรู้จักด้วยนะคะ นี่พี่สุชาดานะคะ หรือว่าพี่ต้องนั่นเองกำลังปั้นอยู่เลยทีเดียวทางนั้นวันนี้ต้องขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
งั้น LOOKPONG ขอถามก่อนว่าทำไมพี่ต้องถึงแบบทำซาลาเปาเป็นแฟนซีแบบนี้คะเพราะไม่เคยเห็นเลยค่ะ ปกติก็กลมๆขาวๆธรรมดา
ค่ะปกติก็ทำซาลาเปาธรรมดาก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
ทำส่งโรงเรียนและทีนี้ลูกๆเขาก็เข้ามาช่วยทำเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
อยากทำรูปโดเรมอนอยากเหมือนตัวการ์ตูนที่เขาอ่านในหนังสือการ์ตูนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ลองทำดูก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะ
คือได้แรงบันดาลใจมาจากลูกของตัวเองนั่นเอง <laughs> ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเริ่มเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
ได้ค่ะ ก็เริ่มจากการนวดแป้งนะคะ
ค่ะ
เวลานวดแป้งก็ใช้ตรงนี้กดลงไป
เออค่ะ
มันจะทำให้แบบมีแรงนวดเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วันนี้ตัวในใจที่ LOOKPONG อยากทำคือปลานีโม่ค่ะ เราก็ได้แป้งแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สีส้มนะคะคุณผู้ชมอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขออนุญาตกี่หยดคะ
สองหยดก็ได้ค่ะ
สองหยด นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะทานได้เลยยังคะยังนะ เราเราได้แป้งแล้วสิ่งนี้แล้วเราทำอะไรต่อคะใส่ไส้
ใส่ไส้
อ๋อโอเคเราค่อยแต่งทีหลังใช่ไหมคะ ก็ได้น้องนีโม่ไปแล้วนะคะหนึ่งตัวตอนนี้เริ่มสนุกแล้วค่ะอยากจะทำเพิ่ม แต่ว่าอยากจะทำตัวในดวงใจหนึ่งตัวก็คือน้องหมาเชื่อว่าที่บ้านของ LOOKPONG เองนะคะคือที่บ้านของ LOOKPONG เป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวจะใช้จินตนาการทำดูว่าจะเหมือนไหมนะคะ เอาละค่ะก็เริ่มจะเข้าเนื้อแล้วนะคะเริ่มได้สีน้ำตาลแล้วพี่ต้องกำลังทำตัวอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อลองลองทำเฟอร์บี้ดู
โอ้ in trend นะคะทำเฟอร์บี้
ทำตามตามในใน
ตามรูปนะคะ
ตามรูปค่ะ
เดี๋ยวต้องดูสิว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง
ไม่รู้จะ จะเป็นเฟอร์บี้หรือเปล่าค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ก็นี่กำลังปั้นหน้าอยู่ค่ะ ปั้นหน้า <laughs> ปั้นหน้าชี้ว่าว่าจะต้องแบบ แหลมนิดนึง รับรองเหมือนแน่นอน เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมน่ารักไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะน่ากินไม่รู้จะกินดีไหมมันเหมือนแบบเหมือนแบบไม่น่าจะกินได้เลยแต่ว่าทานได้นะคะข้างในก็มีไส้ตามซาลาเปาปกติเดี๋ยวเราต้องไปนึ่งกันก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตาตาเขาจะออกเป็นยังไงนะคะ นี่คุณผู้ชมค่ะสุดยอดมากๆเลยโหตื่นเต้นมากเลยค่ะน่ารักมากใหญ่ขึ้นจริงๆด้วยทุกอย่างแบบใหญ่มากดูปลาดิค่ะตัวเบ้อเริ่มเลย วาซาบิของ LOOKPONG เป็นไงคะฝีมือคุณครูค่ะ
น่ารักค่ะน่ารักเหมือนเลยเหมือนเหมือนของหมาจริงๆเลยค่ะ
เหมือนในรูปใช่ไหมคะรู้สึกภูมิใจมากไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีนักเรียนอยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของ
ค่ะ
LOOKPONG เนี่ยทำยังไงคะแบบสนใจอยากจะมาเรียนแบบนี้บ้าง
ก็เข้าไปดูใน คีย์คำว่าสุชาดาซาลาเปาแฟนซีก็ได้ค่ะจะมี
อ๋อแล้วก็จะเจอเลยใช่ไหมคะ
ค่ะจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะวันนี้ LOOKPONG ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะพี่สุชาดาที่อุตส่าห์ช่วยสอนนะคะแล้วก็รับ
ค่ะ
LOOKPONG เป็นลูกศิษย์นะคะทำเสร็จหนึ่งตัวดีใจมากนะคะใครอยากมาลองทำอะไรแบบนี้นะคะก็ search หาข้อมูลนะคะแล้วก็มาเรียนได้เลยนะคะ ได้ทำซาลาเปาสวยๆแบบนี้ LOOKPONG ก็ไม่พลาดค่ะที่จะแชร์ภาพลงใน Facebook ให้เพื่อนๆได้มากดไลค์กันค่ะและก็ต้องขอบคุณนะคะ Ultra High Speed Internet สิบถึงสองร้อย เมกจาก True Online ที่ช่วยให้ LOOKPONG อัปโหลดรูปภาพได้อย่างรวดเร็วสะดวกสบายจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับสาระและความสุขที่วันนี้ผมกับเพื่อนๆเอามาฝากคุณผู้ชมถึงที่บ้านสุดๆไปเลยใช่ไหมครับและครั้งหน้านะครับผมจะเอาความสุขอะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดครับกับสุดๆไปเลยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ